และนี่คือ ดี เจ ไอ Dock สาม และที่จบไปเมื่อสักครู่นี้คือการ unboxing ตัว ดี เจ ไอ Dock ทรี นะครับ เรามาดูข้อแตกต่างของ Dock ทรี กับ Dock ทู นะครับ ว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้าง อันดับแรกเลยที่เราเห็นชัดๆ นั่นก็คือตัว อาร์ ที เค Module ที่ติดตั้งมาพร้อมกับเจ้าตัว Dock ทรี นะครับ อีกอย่างนั่นก็คือโดรนที่อยู่ใน dock นะครับ นั่นก็คือมีอยู่ สอง ตัวด้วยกัน สองรุ่นด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ Matrix สี่ ดี นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ Matrix สี่ ที ดี นะครับ ทั้งสองตัวนี้เราเลือกการใช้งานฟังก์ชันแตกต่างกันนะครับ ส่วนในคลิปหน้าเราจะเจาะลึกไปว่าแต่ละตัวสามารถทำงานอะไรได้บ้าง มีฟังก์ชันพิเศษอะไรได้บ้างสำหรับการเจาะลึกในฟังก์ชันต่างๆ มี เอ ไอ Detect หรือไม่ การทำงานต่างๆ โซลูชันต่างๆ ว่าเจ้าตัว ดี เจ ไอ Dock ทรี สามารถทำอะไรได้บ้าง พบกันในคลิปหน้าครับ และสุดท้ายนี้ฝากด้วยนะครับ ดี เจ ไอ สิบสาม Enterprise นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือกดไลค์กดแชร์ ติดต่อทาง ไลน์ Official ได้ข้างล่างนี้เลยครับ